แม็กไปข้างหลังนู้นแล้วแม็ก
โดนโดนโดนอุ้ยโดนสองตัวเลยระเบิดอะตรงอาราก้า
แล้วพี่อยู่ในรูเลยในรูสองตัวเลย
สองตัวเลยนะ
แม่งเล่นกันทำไมในรูไม่รู้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งอุ้ย โอ้โหเอ้ยหมดเลย
เฮ้ยดาวสามดาวสาม
Blood.
สะพานไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่
เย็ดเย็ดเย็ด ไปแล้ว
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งข้างบนดาวหนึ่งว่ะ
ดาวหนึ่งข้างบนดาวหนึ่ง
โอ้โห ไอ้เอ้ยกดสับปืนไม่ทัน
First blood.
แล้วผมก็เจ็บเลยมันไอ้เนี่ย
ดาวเลยตัวเดียวเลยตัวเดียว
ชี้เงียบจังชี้ที่บอลแล้วครับคุณเดชครับ
ผม
หนึ่งหนึ่ง
ไปแล้วคุณเดชไปแล้ว
First blood.
ไอ้เอ้ยปาชินเลยผมเฉย
พี่ชี้มันเป็นสองตัวพี่ชี้
มาดิ อยู่เพื่อนแล้วเดชตรงเนี้ย คิดมาทำอะไร
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตาย
แค่นั้นเนี่ย
คนดูอยู่ผมก็อยู่
ใจกาไปดู
ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน
โอ้ดับเบิลสูงทุกคนอะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่ยังตาแรก
จิตโคตรหล่อล่องโคตรหล่อโคตรเอ๋อดิ
เกต
ดาวหนึ่ง
เอามัน
ไอชิไม่ไปเล่นเลยว่ะ
ห้าวีแล้ว
ค้างค้างเข้าหัวแล้วเอ้ย
มาดิผมไม่ได้ร้านนะดูนะดูนะหัวหัวหัว
First blood.
โอ้โมชิไม่เอาเลย
ยิงหัวเฉยยิงหัวเฉย
ไอ้เชี่ยไอ้ชี้มันเมาแมสเปล่าวะ
โอ้ยแม่งมันจุบกันแล้วโอ้โห
ใช่เนี่ย
สามตัวเลย
ดาวดาวดาว
ฮู้ฮู้
ท่านเน็ตจุมาท่านเน็ต้
ฮู้ฮู
โคตรเจ็บเด็ดบูโคตรเจ็บ
นี่ก่อนนี่ก่อนไม่มีเลือด
เอาเลยผมใส่เลย
ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่มีเลือด
ตัวเดียว
Double kill.
โอ้โห
สวย
ล้าไม่ทันเอ้ยไม่ใช่
อ่ะ
พี่เล่น เอฟ เอฟ หรือ Free Fire ครับเล่น Garena ครับ
ระหว่างทะเลกับภูเขา
เปลี่ยนเลย
พี่ว่า
ระหว่างทะเลกับภูเขาพี่ว่าฟันพี่เหน่งเหลืองมั้ย
โอ้โหระหว่างทะเลกับภูเขาฟันพี่หนึ่งเหลืองไหม
เกี่ยวจับ
ไม่เกี่ยวกันเลยน้อง มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลย เจอคนชื่ออุ๋มอิ๋ม
เงียบไปเลยเนี่ย
stream พี่เกตทักได้นะ เฮ้ย
ฮะ
เอาว่ะ เล่นไพ่อาจจะโดนจับแล้วเล่นอะไรดีครับถึงจะโดนจีบโอ้โห
เกียนพูดเบาจังล่องพูดเบาจัง
แม็กไปข้างหลังนู้นแล้วแม็ก
โดนโดนโดนอุ้ยโดนสองตัวเลยระเบิดอะตรงอาราก้า
แล้วพี่อยู่ในรูเลยในรูสองตัวเลย
สองตัวเลยนะ
แม่งเล่นกันทำไมในรูไม่รู้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งอุ้ย โอ้โหเอ้ยหมดเลย
เฮ้ยดาวสามดาวสามเหลือตัว
Blood.
หมดแก๊ง
เดียว
ในรู้ไงเล่นในดูเนี่ย
เออ
โดนเก้าสิบ
โอ้ยตายแล้ว
ล่วง
Double kill.
มา
โอ้โหลุมเซิง
มานี่นะ
หลุมซึ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วดีครับ
นี่นะสวัสดีครับผม
อืม ซิสนาพี่โมใช่ครับ
เดเกตชื่ออะไรครับอ้าว
หลับแล้ว
ผมชื่อผมชื่อเกตบูครับ
ซีซั่นหน้าพี่นโมดึงเดชมาอีโวสอีโวสเดทบู
ผมชื่อเกตบูนะฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ชี้หมาบอเนี่ย
ดื่ม
เอ้ยมีมีสะพานมีเสาเสาเออตรงเหล็กตรงเหล็กเออ
สะพานไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่
เย็ดเย็ดเย็ด ไปแล้ว
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งข้างบนดาวหนึ่งว่ะ
ดาวหนึ่งข้างบนดาวหนึ่ง
โอ้โห ไอ้เอ้ยกดสับปืนไม่ทัน
First blood.
แล้วผมก็เจ็บเลยมันไอ้เนี่ย
ดาว
อา
ฝาก
เลยตัวเดียวเลย
ชีเงียบ
บอกพี่
ตัวเดียว
จังชีมันไม่ได้อยู่ในดิสนะมันเล่นปิดไมค์นะ
เกดบอกท่านดอยสตรีมะหน่อย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Double kill.
หมวกใครนะ
สุดท้ายอยู่ไหน
ตึงดีจังเลยทีมผม
นี่นี่อยู่ขวาล่างเนี่ย นี่ไง โอ้โหเจ็บจัดเจ็บจัดเม็ดเดียวเม็ดเดียว แม็กบาดเลยแม็กเม็ดเดียวจริงๆเม็ดเดียวเออ
Double kill.
ไม่ชื่ออะไรจริงมันวิ่งเหรอ
โอ้โหต้องสี่เมตร
ทำไงถึงจะรับแอด
ฝากบอกเกตบอกท่านดอยสตรีมหน่อยนั่นแหละได้ยินละ
เออ
ระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับข้าวผัดพี่เดชอาบน้ำครบสิบสองแก้วไหมโอ้โห
อาบน้ำวันละสองแก้ว
สาระเต็ม คุณสิบดาวพี่เดชคิดว่าพี่เกตสวยไหมไม่รู้ครับน้องต้องถามไอ้คูดนะ
อกหมักต้องมีคนไก่ ไก่อกต้องอะไรนะ
ระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับข้าวผัดพี่เดชอาบน้ำครบสิบสองแก้วไหมครับ
อะไรเนี่ยคนดูเม้นอะไรเนี่ย
โดนโดนหัวโดนหัวโดนหัวเจ็ดนัด
มันใช่เหรอ มันไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยกำระเบิดให้ดูอย่างนี้เลยเหรอวะเกินไป
เอ้า
พี่เดชว่าพี่เกดสวยไหม
ปาชิ่งด้วยแม่งเอ้ย มันปาชิ่งใส่ผมว่ะ
อืม
โอ้โหสองสามตัวเลย
คุณเดชคุณเดชอยู่ชิดที่วอลแล้วครับคุณเดชครับ
ตรงผม
นี่นี่
ไปแล้วคุณเดชไปแล้ว
First blood.
แม่งเอ้ยปาชิ่งใส่ผมเฉย
พี่ชี้มันมีสองตัวพี่ชี้
มาดิ อยู่เพื่อนแล้วเดชตรงเนี้ย ไอ้ชี้มาทำอะไร
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตาย
มาดิ
เอ้า
รุ่นสวัสดีครับ
ไอ้เกตไอเอชิไม่ยิงเลย
ไอ้ชี้หน้าเมทเธอเดิมมาวะเฮ้ย
เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
Double kill.
มาว่ะ
มาเล่นคอมปะเนี่ย
อายุโอชิ
มาเล่นตึงอ่ะ
วันนี้พี่เดชไปไหนมาไม่รู้ดิน้อง
จุบหน่อยไม่ได้นะพอ
ที่มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
เริ่มไม่เสียเงียบเหงาดีกว่าเป็นแม่ครับไอ้กระจอก ไอ้โรนักซิงดาวแล้วครับ
ตรงนี้สองตัวที่กินอยู่นะ
First
ไอ้ไอ้โรนักซิงตาย
ตรงผมตัวหนึ่งตรงผมตัว
blood.
แล้วครับ
หนึ่งตรงผมตัวหนึ่ง
มันมันมีไอ้วอลเดทปลามาไม่โดนหรอก
ตรงผมตัวหนึ่งพี่ตรง
มาดิครับ
เฮ้ยมันม้วนตัวเองเดดเดดมันม้วนตัวเองเดดเดดม้วนตัวเองอยู่เนี่ย
ผมตัวหนึ่ง
มันดักแล้วนะมันออกไปดักแล้วนะ เป่ง
ตรงผมตรงผมอยู่หน้าไอ้วอลพี่เนี่ยพี่ไอ้วอลฟ้าขาวเนี่ย
ง่ายเด็ด
มาดิไอ้กระจอก
เออมาดิ มาดิ
มาเลย
มาดิไอ้กระจอก
เออเออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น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 น้องใจเย็นน้อง
เข้ามาดิ
ใจเย็นน้องโอ้โห พี่บอกว่าใจเย็นเย็น
ไอ้กระจอกหรือ stream ได้แค่นี้หรอครับ
อะไรตรงนั้นล่ะเฮ้ย
ดาว แม็กแม็กแม็ก
ไอ้เกตหลังเข้าเกต
เกตเกตใจเย็นเกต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 
โย โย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 
รอสตีนกูรอสตีน
ดาว
ระเบิด
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ดาว
มาดิ
Double kill.
เขารอสตีนนะเขารอ
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
เนี่ย
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งไอ้ว่าก่อนหนึ่ง
เอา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 
จะเอาจะเอาจะเอา
เฮ้ยเอา
เออ
มันจะดาวแล้วตลาด
เอา
ตลาด
อ้าวมันเล่นอะไรตรงนี้เรา
เปิดเขาเปิด เอ้ยมาดิ โมจิโมจิตัวนั้นนี้เอ้า
ตายได้ไงอ่ะ อยู่เพื่อนอยู่ ถอยเด็ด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 
เด็ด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 ชุบเด็ด
เด็ด เฮ้ยเด็ดมาว่ะ
เด็ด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 ชุบกูได้เด็ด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 
เด็ดดึงได้
เด็ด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 
เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ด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 
เด็ดซุกซุสีเด็ดซุกซุสี
พี่เดชชุบเร็วพี่เดชชุบเร็วตรงข้างล่างจะชุบกันข้างล่างชุบกันแล้ว
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วเด็ดกูตก หัวใจจะคว่ำ
มาดิ
กระโปง